สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ช่วงนี้นะฝนตกบ่อย ผมก็เลย ทำคลิปเกี่ยวกับต้นฝรั่งไม่ค่อยได้ เพราะว่าผมไม่อยากจะย่ำเข้าไป เวลาฝนตกจำไว้นะเพื่อนๆไม่ต้องเดินเข้าไปหรอก อย่าใจร้อนอย่ารีบปล่อยเข้าไปก่อนให้ดินมันแห้งหน่อย ถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยไปเหยียบปุ๊บรากฝรั่งมันจะขาด มันจะทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต มันก็จะเสียเวลานานไปอีกครับ กว่าเขาจะฟื้นตัวกว่าจะอะไรใช้เวลา เอาที่ดีก็คืออย่าเพิ่งเข้าไป ในคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ ผมหลายคนที่ถามผมว่าสำหรับส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆมือใหม่ ผมเข้าใจนะครับว่าเวลาการทำฝรั่งของเราเนี่ย บางทีมันเจอปัญหา บางทีไม่รู้จะถามใคร ไม่รู้จะแก้ยังไง เอาอย่างนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหายังไงก็ลองคอมเมนต์ถามผมก็ได้นะ เพราะว่าผมก็ทำฝรั่งตรงนี้มาก็เกือบ7 ปีแล้ว แล้วแนวทางการทำของผมคือผมทำแบบปลอดสาร คือไม่มีการใช้สารเคมีโดยตรงกับต้นฝรั่งเลย แล้วทีนี้ ต่างๆปัญหาต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ผมว่าผมปลูกแล้วผมไม่เจอนะ ผมเจอเยอะครับ เจอเยอะด้วย แล้วผมก็กว่าจะแก้ได้ สมัยที่ผมทำเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมี YouTube ดูเวลาแก้มันก็ลำบากครับ มันเหมือนแบบต้องใช้ประสบการณ์เรียนรู้เข้าไป วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ทำ YouTube ก็อยากเอาประสบการณ์เนี่ยมาแชร์กับเพื่อนๆได้ดูว่ายิ่งเพื่อนๆมือใหม่ เจอปัญหาไม่ต้องกลัวนะครับ ถามผมมาเลย ผมจะตอบในส่วนที่ผมทำแล้วมันเอาอยู่ทำแล้วมันประสบความสำเร็จในส่วนตรงนั้น จะตอบให้เพื่อนๆได้ดูว่า หรือบางทีก็จะทำคลิปให้ดูเลยว่าถ้าปัญหามันเป็นแบบนี้ทำอย่างนี้นะ ในรูปแบบของผม ส่วนเพื่อนๆคนใดเห็นต่างก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมไม่ปิดกั้นครับ เพราะว่าการทำสวนเนี่ยทุกคนปัญหาที่เจอมันเจอต่างกัน มันแก้ต่างกัน ซึ่งใครแก้แบบไหนอะไรยังไง ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปครับ ตรงนี้มันไม่มีคำว่าผิดหรอกครับ เพราะว่าการทำสวนเนี่ยมันมีแต่คำว่าดีและดีกว่าแค่นั้นเอง อย่าไปซีเรียสครับ แล้วทีนี้ ในวันนี้ที่เพื่อนๆถามผมมาว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ถามผมว่า ปลูกฝรั่งเนี่ยเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยหรือต้นโตแล้วก็ช่างเนี่ย ใส่ปุ๋ยพรวนดินได้ไหมพี่ ผมก็ตอบจากประสบการณ์ผมเลยนะ ได้ครับ อย่าพึ่งว่าผมก็ได้ครับ แต่ว่าในส่วนของผมนะ ตอนที่ผมทำเนี่ย ผมทำมาเนี่ย ผมไม่เคยพรวนดินเลย ไม่เคยพรวนดินเลยครับ เพราะว่าเพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่าฝรั่งที่เราปลูกเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยรากเขาไม่ได้อยู่ลึก จนผมไม่อยากเดินย่ำเวลาฝนตก รากเขาจะอยู่แค่ผิวดิน บางทีเวลาเราพรวนดินเนี่ย ขนาดหญ้าบางทีผมไม่เคยถางเลยนะครับ ไม่ใช่บางทีหรอกผมไม่เคยแม้กระทั่งถางหญ้าเลย ถอนต้นหญ้าผมยังไม่เคยเลย ผมใช้วิธีตัดเอา ถ้าเพื่อนๆไปพรวนดินเนี่ย เราคิดว่าบางทีการพรวนดินมันจะทำให้มันรู้สึกว่ามันดีกว่าใช่ไหมเหมือนเราเคยทำเหมือนเคยเรียนตอนเด็กๆอ่ะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ย แต่ว่าในการทำฝรั่งเนี่ยมันก็แตกต่างครับ คือเราอย่าไปพรวนดินเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้รากฝรั่งขาด เพราะว่ารากมันอยู่ตื้น พอรากมันขาดปุ๊บ แน่นอนครับ มันดูดอาหารจากราก แล้วทีนี้มันก็จะการเจริญเติบโตมันก็จะชะงักลงไป มันจะทำให้ฝรั่งแล้วเนี่ยชะงักการเจริญเติบโต แทนที่ใส่ปุ๋ยเลยเขาจะได้ดูดเลย อันนี้ใส่ปุ๋ยไปปุ๊บรากขาดอีกต่างหาก ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ก็ง่ายๆครับเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องพรวนดินหรอกครับ แต่ถ้าจะเอาดีเนี่ยก็คือตัดหญ้าก่อน ตัดให้มันโล่งๆแบบนี้แล้วก็ค่อยใส่ปุ๋ย แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะส่วนตัวผมทำสวนแบบง่ายๆผม ไม่ใช่ว่าเนี่ยคือถ้าฝนตกผมไม่รดน้ำหรอกครับ ผมก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ ไม่ค่อยรดน้ำเท่าไหร่เพื่อนๆบางคนก็อาจจะคอมเมนต์ว่า ต้องรดสิก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้มันไม่ผิดหรอกครับ รดได้เนี่ยดีกว่าผม แต่ผมเนี่ยผมขี้เกียจรด <laughs> มันเปลือง ว่าฝนตกมายังไงมันก็ละลายอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่เคยแบบ ถ้าเป็นหน้าฝนนะผมก็จะใส่ปุ๋ยแต่ไม่รดน้ำแต่หน้าฝนของผมเนี่ย ผมไม่ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เพราะว่าผมกลัวมันเป็นเชื้อรา เพราะว่าถ้าจะใส่ปุ๋ยคอกยังไงเพื่อนๆก็หมักก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆ ถ้าไม่หมักมาเชื้อราลง มันแก้ได้ไหมมันแก้ได้ครับ แต่มันนานมันใช้เวลา ถ้าเราป้องกันได้ป้องกันดีกว่าเพื่อนๆ ถ้าเรามาแก้ตามทีหลังแก้ยากครับ เดี๋ยวทีนี้ ถ้าไม่พรวนดิน ไม่ให้พรวนดินใส่ปุ๋ยมันรับได้ไหม มันก็ดูดสารอาหารได้ครับ เพราะผมก็ทำแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมี ผมก็ใส่มันก็หว่านไปเลย ผมไม่เคยพรวนดินหรอกครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าหญ้ารกเนี่ย ผมบอกเลยนะครับ ใช้วิธีการตัดดีกว่า เพราะว่า ถ้าผมนะสำหรับเพื่อนๆที่เดินไม่เดินเคมีเดินเคมีหรือไม่ได้ทำแบบแนวปลอดสารบางเพื่อนๆบางคนเขาก็อาจจะใช้เป็น ยาฆ่าหญ้าฉีด ตรงนั้นก็จะหมดปัญหาไปครับ ตรงนั้นก็จะง่าย แต่ว่าไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกนะ ก็คือแนวทางการทำสวนเนี่ย มันต่างกัน ก็ทำได้เหมือนกันครับ บางทีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยสวนเขาเยอะเขาใหญ่บางคนคอมเมนต์สวนเขามีเขาส่งนอกเนี่ยเขาก็ทำหลาย ผมก็เข้าใจนะครับ ถ้าทำเยอะบางทีการตัดหญ้าการอะไรมันก็อาจจะลำบาก หรือว่ามันมีหินมีอะไรต่างๆเนี่ย การตัดหญ้าก็ลำบาก เขาก็จะเลือกใช้วิธีการ ใช้ยา แต่ในส่วนของผมมันไม่มีหินไม่มีอะไร ผมไม่ได้ทำเยอะมากมายอะไร ผมก็ใช้วิธีการตัดเอา แล้วส่วนใหญ่ในช่วงนี้ก็ตัดให้วัว แต่ว่าถ้าผมตัดให้วัวไม่ทัน ผมก็จะให้ชาวบ้านเข้ามาตัด เขาก็ไม่กลัวที่จะตัดเพราะผมไม่ได้ใช้ยา ก็เอาไปให้วัวกินได้ ตรงนี้ครับ ตัดหญ้าเอาดีกว่านะเพื่อนๆ ไม่ต้องถึงขั้นว่าไปพรวนดินหรอกครับ ถ้าเพื่อนๆขยันขนาดนั้น ตัดแต่งกิ่งดีกว่าครับ เอาเวลาไปตัดแต่งกิ่งให้มันงอกให้มันเกิดขึ้นมาเพื่อจะได้แบบ ยังไงอ่ะ เพื่อที่จะได้มีลูกฝรั่งดีกว่านะตรงนี้ก็ดูเอาเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆคนใดเนี่ยเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อย่างที่ผมว่านั่นแหละ ทุกคนมีแนวทางหมดแหละครับ แต่ว่าผมทำแบบนี้ได้ผลอย่างนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ดูว่า แค่ทำฝรั่งมันไม่ได้ยากหรอกครับ มีปัญหาอะไรคอมเมนต์ถามมาเลย เดี๋ยวผมก็ตอบในส่วนของผมที่ผมรู้แหละ แต่ถ้าผมไม่เจอผมก็บอกตรงๆ ผมไม่เคยเจอครับ ตรงนั้นก็ไม่รู้จะช่วยแก้ยังไง ตรงนี้ ก็ถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ